สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็กลับมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ ทิศทางราคาวันนี้นั้นหลังจากที่ตลาดได้หยุดไปสาเหตุมาจากน้ำท่วมที่หาดใหญ่นั้น วันนี้เราก็จะมาดูว่าราคาวันนี้นั้นเป็นอย่างไรนั่นเองครับ เริ่มมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ ห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ราคาวันนี้ทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสี่ บาท ยางแผ่นรมควันชั้นสาม หกสิบสอง บาท ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเก้า บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ห้าสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ห้าสิบ บาท ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสอง บาท ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบสอง สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่ บาท ห้าสิบสอง สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง ยี่สิบเก้า บาท สามสิบเจ็ด สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหก บาท สามสิบเจ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบห้า บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบสอง บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาวันนี้ยังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลา ส่วนราคาท้องถิ่นนั้นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ทั่วไทยนั้น การซื้อขายราคาจะแตกต่างกันออกไปก็พูดง่ายๆ คือจะได้ราคาไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับหลายสาเหตุและหลายๆปัจจัยคุณภาพยางเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆด้วยนั่นเองครับ และก็จะไปดูที่ตารางราคาตลาดกลาง EUDR และตามด้วยตลาดโลกนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มของตลาดโลกนั้นราคาตลาดไหนยางชนิดไหนปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรนั้น พี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์กันได้เลยนะครับ